ดีค่ะ JK โนแนะนำสวนทุเรียนแปลงสวยนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านน่าจับจองเป็นเจ้าของกันเลยทีเดียวค่ะกำลังมองหาสวนทุเรียนแปลงสวยอยู่นะคะ แวะเวียนมาเลือกชมกันได้ สวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด 2ไร่ 93 ตารางวาค่ะ อยู่ที่ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ บนพื้นที่มีบ้านให้ด้วยค่ะ หนึ่งหลังนะคะ และมีต้นทุเรียน ต้นใหญ่ สิบสี่ ต้นค่ะ ต้นเล็ก สามสิบ กว่าต้นเลยนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปา เดินทางสะดวกสบาย อยู่ห่างจากถนน สามสี่สี่ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรค่ะ ราคาเหมาแปลงทั้งบ้านและสวนทุเรียน ราคา สามล้านแปดแสนบาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่จริง หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ